สตีฟ จ็อบส์บุคคลแห่งทศวรรษและเป็นไอดอลของใครหลายๆคน ความคิดของเขาจินตนาการของเขาสร้างสิ่งที่อยู่เหนือจินตนาการให้เป็นสิ่งที่เป็นรูปร่างและจับต้องได้ หนังสือเล่มนี้ I Steve Steve Jobs in His Own Words ผมสตีฟ จ็อบส์เป็นหนังสือ รวบรวมวาทะเด็ดและวิสัยทัศน์ในการทำงานของสตีฟ จ็อบส์ทั้งหมดตลอดระยะเวลา 35 ปีที่ผ่านมา ในการเป็น CEO ของบริษัท Apple บริษัทชื่อดังที่มีนวัตกรรมคอมพิวเตอร์มากมาย
สตีฟ จ็อบส์เป็นผู้นำธุรกิจและนักประดิษฐ์ชาวอเมริกัน ผู้ร่วมก่อตั้ง Apple Computer ในปี 1976 เป็นผู้มีส่วนช่วยทำให้แนวความคิดเรื่องคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลเป็นที่นิยมขึ้นมา สตีฟ จ็อบส์รับหน้าที่ CEO ของ Apple ตั้งแต่ปี 1997 ถึง 2011 มีผลงานมากมายที่โด่งดังระดับโลกก็คือ iPhone โทรศัพท์เคลื่อนที่อัจฉริยะ และ iPad นวัตกรรมคอมพิวเตอร์พกพา สั่นสะเทือนวงการโน้ตบุ๊กและเน็ตบุ๊กอย่างแรง หลังจากสตีฟ จ็อบส์ประกาศแก่พนักงาน Apple ว่าตรวจพบมะเร็งตับอ่อน ตั้งแต่กลางปี 2004 จ็อบส์ก็มีปัญหาทางสุขภาพเรื่อยมา จนตัดสินใจลาออกจากการเป็นประธานกรรมการบริหารของ Apple เมื่อวันที่ 24 สิงหาคม 2011 และเสียชีวิตในวันที่ 5 ตุลาคม 2011 หลังจากที่ Apple ประกาศเปิดตัว iPhone 4S ได้เพียงแค่วันเดียว สตีฟ จ็อบส์ได้มอบวาทะอันน่าจดจำที่สุดหลายวาทะเกี่ยวกับธรรมชาติของธุรกิจในยุคสมัยนี้ สตีฟ จ็อบส์มีสถานะไม่เหมือนใครในแวดวงธุรกิจ นอกจากเกียรติยศมากมายที่เขาได้รับ เขายังได้รับเลือกเป็น CEO แห่งทศวรรษ โดยนิตยสาร Fortune เป็น CEO ที่มีผลงานยอดเยี่ยมที่สุดในโลกโดย Harvard Business Review และเป็นบุคคลแห่งทศวรรษของ Wall Street Journal ในโลกนี้สตีฟ จ็อบส์มีวิสัยทัศน์ไม่เหมือนใครที่ได้เปลี่ยนแปลงพื้นฐานของอุตสาหกรรม 5 ประเภทที่เกี่ยวเนื่อง และมีการแข่งขันกันอย่างสูง เราจะมองย้อนหลังไปดู Apple ผ่านมุมมองอันไม่เหมือนใครของเขา และด้วยถ้อยคำของเขาเองที่รวบรวมจากถ้อยแถลงต่อสาธารณชน และการให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อมวลชนตลอดเวลา 35 ปีที่ผ่านมา วาทะสตีฟ จ็อบส์ในหัวข้อความกังวลก่อน iPad วางตลาด ถึงแม้เราจะใช้มันเป็นการภายในมาระยะหนึ่งแล้ว และใช้เวลาพัฒนามาหลายปี แต่เราก็ยังรู้สึกวิววิวในช่วงหนึ่งสัปดาห์ ในคืนก่อนที่จะเปิดตัวก่อนวางตลาด เราไม่มีวันรู้ว่าจะนำมันไปสู่มือของลูกค้า และลูกค้าจะบอกเราว่าเขาคิดอย่างไร แต่ผลตอบรับที่เราได้มาดีเกินคาด นี่คือสิ่งที่ปฏิวัติวงการอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ส่วนบุคคล สิ่งที่ยิ่งใหญ่จริงๆ คือผู้คนรับมันได้เร็วมาก พวกเขาคิดว่าผลิตภัณฑ์นี้จะเปลี่ยนแปลงชีวิตและสิ่งที่พวกเขาทำมากเพียงใด ผู้คนรับมันได้เร็วมาก เป็นวาทะของสตีฟ จ็อบส์พูดในงานอีเวนต์ของ Apple เพื่อเปิดตัวซอฟต์แวร์ 4.0 สำหรับ iPhone เมื่อปี 2010 แกนหลักของ Apple คือพนักงาน ทั้งหมดที่เรามีคือไอเดียของเราหรือคน นั่นคือสิ่งที่ทำให้เรายังคงไปทำงานในตอนเช้า เพื่อไปใช้เวลาอยู่กับคนที่มีมันสมองปราดเปรื่อง อย่างยิ่งเหล่านี้ ผมมักจะคิดอยู่เสมอว่า การรับคนเข้ามาทำงานคือหัวใจ และจิตวิญญาณของสิ่งที่เราทำ สตีฟ จ็อบส์พูดในการประชุม D5 ทุกสิ่งเป็นดิจิตอล พฤษภาคม 2007 เรื่องของการสร้างแบรนด์ สตีฟ จ็อบส์บอกว่าเราไม่มีโอกาสถ้าจะโฆษณาด้วยคุณสมบัติและผลกำไร แรม แผนผัง และการเปรียบเทียบ โอกาสในการสื่อสารเดียวที่เรามีคือต้องเล่นกับความรู้สึก
ถ้อยคำในหนังสือเล่มนี้เป็นเพียงเศษเสี้ยวของสมองอันชาญฉลาดของสตีฟ จ็อบส์แต่เชื่อว่าเมื่อใครหลายคนได้อ่านแล้ว จะสามารถจุดประกายการเปลี่ยนแปลงความคิด วิถีชีวิตและการดำเนินธุรกิจได้อย่างไม่น่าเชื่อ สตีฟ จ็อบส์ได้เปลี่ยนสิ่งที่อยู่เหนือจินตนาการให้เป็นความจริงและเป็นสิ่งที่จับต้องได้